ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับแล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือทำไมคนมันเยอะจังวะส่วนตัวแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วไงสำหรับเราอะถ้าถ้าถามว่าส่วนตัวคุณคุณไม่เสียใจเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นเรื่องของไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวของผมอะมันเป็นเรื่องที่ผมโดนเหมือนอย่างที่ทุกคนโดนในเกมนี้เลยเป็นห่วงที่เกมไม่ได้เป็นห่วงที่ผู้เล่นสักเท่าไหร่ได้กลับไปที่เราจบมาสิบสี่กว่าปีที่แล้วเราก็ได้เอาสิ่งที่เราเรียนรู้จากในหนังสือเรียนในตำรากับครูเนี่ยเอามาใช้จริงกับแคมเปญก้าวไกลมาเป็นนักการเมืองจนชนะแล้วเนี่ยคราวนี้เราเอาที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยกลับมาเป็นตำราให้นักการเมืองรุ่นใหม่ที่อยู่ที่นู่นสอนดีกว่าแล้วก็พยายามที่จะเป็นโค้ชแทนเพราะเขาบังคับให้เรานั่งลงเขาห้ามเราเล่นแล้วเนี่ยมันก็เป็นโค้ชที่หาผู้เล่นใหม่ๆเข้าการเมืองไทยได้เยอะๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมี power bank ตลอดเวลามีความหวังตลอดเวลาที่เจอคนไทยเก่งๆทั่วโลกแล้วก็ไม่ใช่เก่งๆอย่างเดียวคือสนใจการเมืองไทยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเชิญชวนให้แบบว่าคนรุ่นใหม่เข้าการเมืองไทยเยอะๆอย่าไปคิดว่าการเมืองสกปรกอย่าว่ามันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ก็จะเป็นที่ที่เขา monopolize ว่าเป็นที่ของนักการเมืองอาชีพ อย่างเดียว